สวัสดีครับ
พี่เบลครับ
พี่พรครับ
พี่ปุเป้ค่ะ พี่หน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มพวกเราจะมาทำการทดลองการเคลื่อนที่แบบ2มิติ หรือการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่าย หรือเรียกว่าการเคลื่อนที่ไปมาซ้ำรอยเดิม โดยผ่านแนวสมดุลด้วยการแกว่งที่แคบๆนะครับ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ
แล็กซีน2อัน
กระดาน
โทรศัพท์ไว้จับเวลาครับ
กระดาน
กระดานครับ
กระดาน
ก็ไวท์บอร์ด
คัตเตอร์ แล้วก็เชือกแล้วก็มีไม้ค่ะ
สำหรับต่อไปนะครับ เราจะมาบอกวิธีในการทดลองนะครับ
จับเวลาที่
อย่างแรกนะครับ ไม้ นี่เชือกยาว 60 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็แล็กซีนน้ำหนักประมาณ 0.5 กิโลครับ ต่อไป เราจะทำการจับเวลาใน 5 วินะครับต่อการทดลอง1ครั้ง เราจะหาค่าว่าเวลาการเคลื่อนที่ครบ 1 รอบ จะมีผลประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับรอบแรกนะครับ ในการใช้เชือกยาว 60 เซนติเมตรมีความ แกว่งได้ 3 รอบนะครับ ต่อไปเราจะทำเชือกให้มันสั้นลงนะครับ ดูว่าเชือกจะมีผลอะไรหรือเปล่าต่อการ เคลื่อนที่ในแต่ละรอบ เราก็ใช้เวลา 5 วิเหมือนกันนะครับ เชือกก็จะเหลือประมาณสัก 30 เซนติเมตร สำหรับการแกว่งรอบนี้นะครับทำให้เชือกสั้นลงแล้ว จะมีความเร็วต่อรอบทั้งหมด 4 รอบนะครับ ส่วนในการหาค่าครับจะมี อยู่ว่า มีอยู่ว่าเวลาส่วนจำนวนรอบนะครับ เมื่อกี้เวลาเราใช้ไปทั้งหมด 5 วิ ส่วนจำนวนรอบแรก เราได้ 3 รอบ ซึ่งหารออกมาแล้ว จะเท่ากับ 1.66 วินาที ส่วนการทดลองรอบที่ 2 ที่ทำให้เชือกสั้นลง เราใช้แทน ด้วย t 2เท่ากับ จำนวนรอบที่ 2 เราได้ เวลา 5 วิ
สี่รอบ
แล้วก็จำนวน 4 รอบ
ทำไมกลุ่มอื่นให้เพื่อนถ่ายได้ทำไมกลุ่มเราต้องให้ตัวเองถ่าย
เราจะได้ผลเท่ากับ 1.25 วินาที ต่อรอบต่อ 1 วินาที ต่อไปนะครับ
ทำเป็นแล้วเหรอ
เราจะหาการเคลื่อนที่โดยการเพิ่มน้ำหนักของวัตถุเพิ่มเข้าไปอีก
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ เสร็จยัง
โดยการนำแม็กซีนม้วนที่ 2 นะครับมาผูกกับแม็กซีนม้วนที่
เร็วๆไอจะอัดวิดีโอแล้ว
1 เพื่อให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไป แต่ตอนแรกเราจะทำการ ใช้แม็กซีนม้วนเดียวที่มีน้ำหนัก 0.5 กิโลนะครับ
ตอนจะมืดๆนะ แล้วเราต้องทำไงบ้าง
รอบที่การทดลองครั้งนี้เราจะใช้เวลาในการ5 วิในการจับเวลานะครับ
มี YouTube ปะ
รอบแรกนะครับ
แล้วมันต้องเอายอดวิวใช่ไหม
น้ำหนัก อยู่ที่ 0.5
ไม่เป็นไรหรอกมีไอคนหนึ่งใช้ได้แล้วเดี๋ยวไอเอาลงเฟซก็ไอ้นี่เสร็จแล้ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
เราจะใช้เวลา 5 วิในการแบ่งแต่ละรอบนะครับ รอบแรกนะครับในการดูว่าน้ำหนักมีผลต่อการเคลื่อนที่หรือเปล่า เราได้ 3 รอบนะครับ ต่อไปเราจะทำเพิ่มวัตถุ แต่ว่าความยาวของเชือกก็จะอยู่เท่าเดิม
อุ้ย หัวใครวะ ใครนะ เจมส์
เราได้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ ดูซิว่าการ
ไปเอาตังค์วะ
ทดลองครั้งต่อไปจะมีผลอะไรหรือเปล่ากับการเพิ่มน้ำหนักไปแล้ว จำนวนรอบจะเร็วกว่าหรือช้ากว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
สำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับ เราเพิ่มน้ำหนักไปแล้ว การ แกว่งไปมาจำนวนรอบนะครับ ก็ยังเท่าเดิมกับการที่ เราไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเข้าไป ต่อไป เราจะมาหาความถี่ของการแกว่งแต่ละรอบนะครับ ซึ่งมีสูตรว่า F นะครับคือความถี่ จำ F นะครับคือความถี่จำนวนรอบหารด้วยเวลามีหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะครับนี่ก็คือหาความถี่ในการแกว่งแต่ละรอบนะครับ เมื่อกี้ จำนวนรอบแรกที่เราได้คือการหาความยาวของเชือกสั้นนะครับ ผลออกมาคือความถี่ของแต่ละรอบนะครับจะเท่ากับ 1.25 เฮิรตซ์นะครับ เชือกยาวจะมีความถี่ของแต่ละรอบ 1.25 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนเชือกสั้น เชือกยาวนะครับก็จะมีความถี่แต่ละรอบนะครับ 1.25 เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ เอาไปนะครับเราจะสรุปผล การทดลองนะครับคือว่าเชือกยาวสั้นกว่านะครับมีผลต่อการแกว่งไปมาของแต่ละรอบนะครับถ้าเชือกยาวนี้จะทำให้การแกว่งนี้ช้าลง แต่ว่าถ้าเชือกเร็วนี้จะทำให้การแกว่งนี้เร็วขึ้น ส่วนความถี่ นะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปตามความยาวของเชือกแล้วก็ น้ำหนักของมวลนะครับจะไม่มีผลอะไรต่อการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกนะครับ พวกเรานะครับขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ